เล่นกับพอร์ช
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมาม่าน้องพอสแล้วก็เจ้า ฮุกกี้จะมาจัดบ้านใหม่ให้ฮุกกี้กันค่ะ เจ้างูน้อยนี่น้องพอสดูมาม่าซื้อบ้านใหม่มาแล้วใหญ่ไหมบ้านใหญ่ไหม
แต่ว่าดูถ้ำ
แต่ถ้ำ
มันไม่เข้าหัว
<laughs> เล็กไปหน่อยนึงไหนลองวางดูซิฮุกกี้เข้าถ้ำได้ไหม
เขาทำได้แต่หัว
ถ้ำเข้าได้ไหมดูซิ เอาหัวเข้าถ้ำไหม เอ้ยเข้าอยู่ แต่ตัวไม่รู้จะขดเข้าไปได้หมดหรือเปล่า <laughs> ไหนลองดูซิฮุกกี้จะขดเข้าไปได้หมดไหมน้องพอว่าหมดไหม
หมดไม่ได้
ไหนลองดูฮุกกี้อาจจะเข้าได้นะเอาเหรอฮุกกี้บอกว่าคอนโดนี้แคบไป
เอาหัวออกมาแล้วอะ เอาได้แต่หัว
ไม่เป็นไร
จะได้ปิดหัว
ให้ฮุกกี้เอาไว้บังแดดบังแสงไปก่อนละกันมาสั่งมามันเล็กไปหน่อยเดี๋ยวเราค่อยสั่งอันใหม่มาให้มันเดี๋ยวเรามาดูบ้านของฮุกกี้กันนี
โอ้โห่เกินไป
ฟิตเกินไปตัวฮุกกี้เข้าไม่ได้เลย
ดูดิ ตัวงูติดเลยอะ
<laughs> เอาปล่อยเขาลงปล่อยเขาลงก่อนให้ฮุกกี้เลื้อยเล่นไปก่อนในบ้านในปราสาทของน้องพอสก่อนเดี๋ยวมาม่าจะมาจัดบ้านให้ฮุกกี้น้องพอสดู
โอ้โห ปิดไม่ได้เลย
บ้านของเราอ่ะมันเปิดงี้ได้เลยนะ
เลื้อยเต็มแบบนี้เลย
นี่บ้านของเราเปิดอย่างนี้ได้เลย ใสแจ๋ว
ก็ไม่ได้
เห็นไหมอย่างนั้นเดี๋ยวน้องพอส จะเอาขี้เลื่อยใส่เองหรือจะให้มาม่าใส่
ใส่เองได้
ใส่เองได้อะมา
แต่ต้องให้หม่าม้าช่วย
น้องพอสเอาฮุกกี้ให้เขาเลื้อยเล่นในบ้านไปก่อน มาน้องพอสเร็วเท เลย งูอันนี้เป็นขี้เลื่อยของงู โอเคไหนมาม่าลองเกลี่ยดู อีกหน่อยหนึ่งก็ได้ฮุกกี้จะได้นุ่มๆ เป็นไงฮุกกี้จะมีบ้านใหม่แล้วนะจ๊ะ
เกลี่ยดูนี้เกลี่ย
น้องพอสเกลี่ยบ้านให้ฮุกกี้แล้ว
ให้เรียบ ฝั่งนี้ด้วยครับ
ฮุกกี้จะหนีฮุกกี้จะหนี ฮุกกี้จะหนีอยู่ในนั้นก่อนลูกอย่าเพิ่งไป เกลี่ยให้เรียบร้อย
แค่นี้ก็พอ
โอเค
ต่อไปหนูจะเอาถ้ำลงไปเลยนะ
น้องพอสจะวางถ้ำไว้ตรงไหนดีตรงนี้เหรอแล้วเอาฮุกกี้เข้ามาด้วย เอาฮุกกี้เข้ามาด้วยระวังนะลูกมันใสอ่ะตู้อ่ะฮุกกี้เข้าบ้านแล้วเป็นไง นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะวางถาดน้ำให้ฮุกกี้ด้วย เอาไว้มุมนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว ฮุกกี้ทำหก นี่ ไง หันด้านมันหันถ้ำมาทางนี้นะ หม่ามามองไม่เห็นเวลาเขาเข้าถ้ำอ่ะ โอเค ฮุกกี้สำรวจบ้านใหม่แล้วน้องพอสเป็นไง
อุกกี้จะเอาตัวลงไป
บ้านใสแจ๋วเลย ฮุกกี้จะเอาตัวลงไปแช่น้ำเหรอลูกหื
เอาตัวลงไปแช่ไม่ได้หรอก
แช่ไม่ได้นี่เป็นไง
ที่เขาให้มาประมาณนี้อ่ะ
พอฮุกกี้นิ่งหลับไปแล้ว เพลินกับบ้านใหม่หลับไปแล้ว
มาม่าครับเอาต้นคริสต์มาสใส่ให้มันดีกว่า
โอ้โหเปิดไฟให้ด้วยโอเคอ่ะไหนลองใส่ มาม่าเปิดให้ ฮุกกี้งงไหมเอาไว้มุมนี้ก็ได้ลูก ฮุกกี้งงป่ะ เฮ้ย บ้านฮุกกี้มีต้นคริสต์มาสด้วย
ไม่ให้มันกิน
<laughs>
มันจะได้เลี้ยง
โอเคก็นี่แหละเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านของฮุกกี้เดี๋ยวต่อไป
ดีแล้ว เอาอาหารให้มันกินดีกว่า
เราจะมาป้อนอาหารมันกันครั้งแรกเลยดีไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปป้อนอาหารกัน มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารเจ้าฮุกกี้กันอันนี้เป็นหนูแช่แข็งนะคะเขาบอกว่าให้เราลอง อุ๊ยรัดแล้วรัดแล้วปล่อยพอปล่อยเขารัดแล้วลูก
โอ้โห
เขาจะรัดแล้วเดี๋ยวเขาจะกินเองลูกโอเคแค่นี้นะคะ ตอนนี้น้องงูเรากินข้าวอิ่มแล้วโอ้ยตัวใหญ่มากพอกินเสร็จแล้วเราจะไม่จับแล้วนะคะเราก็จะไม่เล่น2วันเลยนะเดี๋ยวมาม่าจะวางบ้านน้องงูลงไปในนี้ให้เขาเลื้อยเข้าบ้านพออันนี้คือกล่องที่เราจะเอาไว้ให้น้องกินข้าวเฉยๆนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่าเขาเลื้อยไหวไหม นี่เจ้าฮุกกี้ก็กินอาหารเรียบร้อยแล้วก็เลื้อยลงสู่บ้านใหม่แล้วเป็นยังไงมั่งเจ้าฮุกกี้บ้านใหม่ชอบไหมตอนนี้ก็เหมือนกำลังงงๆนะคะลองเลื้อยสำรวจดูซิบ้านใหม่มันเป็นยังไงนะเอาหงายท้องขึ้นไปข้างบนแล้ว <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้คลิปจัดบ้านให้งูแล้วก็ป้อนอาหารงูมื้อแรกของเราก็ขอจบเท่านี้นะคะอย่างนั้นวันนี้ให้น้องพอดบอกลาเพื่อนๆดีกว่าอย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย